สัตวแพทย์ พูดแล้ว ไอซ์ปรีชญา สั่งไซยาไนด์ไล่สัตว์เลื้อยคลานได้จริงไหม กลายเป็นคดีที่สังคมติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับคดีแอมไซยาไนด์หรือแอมสรารัตน์ผู้ต้องหาวัย สามสิบหก ปีผู้ต้องหาวางยาด้วยไซยาไนด์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายราย โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจ เปิดเผยว่าได้เตรียมออกหมายเรียกสอบปากคำในฐานะพยานต่อบุคคลที่สั่งซื้อไซยาไนด์ในล็อตเดียวกับแอม ซึ่งมีทั้งดาราหญิงและพยาบาลร่วมสิบคนมาพบภายในเวลาไม่เกินต้นสัปดาห์หน้า เพื่อซักถามว่าสั่งซื้อมาเพราะอะไร เบื้องต้นพบว่าการซื้อร่วมหลักร้อยราย รวมถึงไล่ตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมรู้เห็นด้วยหรือไม่ โดยทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เตรียมเรียกดาราสาวมาสอบสวนในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ ทั้งนี้วงในได้เผยข้อมูลเพิ่มเติมว่า ดาราสาวรายคนดังกล่าว คือนางเอกที่มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ที่ทำรายได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านจากค่ายดัง ซึ่งก็ทำเอาบรรดาชาวเน็ตแห่เดากันสนั่นว่าคือใครกันแน่ ล่าสุดไม่ต้องเดาอีกต่อไปรู้แล้วนางเอกหนึ่งร้อยล้านสั่งไซยาไนด์คือใครโดยทางด้านแม่บางออน พงธนานิกรแม่ของดาราสาวไอซ์ปรีชญาพงธนานิกรได้เปิดเผยกับข่าวสดออนไลน์ว่าไอซ์ปรีชญา ได้สั่งยาไซยาไนด์มาจริงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาได้รับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ตัวยาที่สั่งมาทั้งหมดยังไม่ได้มีการแกะ เตรียมนำไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบ ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกที่สั่งและจะไปเข้าพบเจ้าหน้าที่วันจันทร์ตามหมายเรียก และให้ความร่วมมือเต็มที่ส่วนสาเหตุไอซ์ปรีชญาสั่งซื้อยาไซน์มานั้นเนื่องจากที่บ้านมีปัญหาของสัตว์เลื้อยคลานทั้งงู ตัวเงินตัวทองเพราะด้านหลังบ้านทรุดทำให้พวกงูตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้านมากัดหมา เราก็ไปค้นหาดูเขาบอกว่ายาไซยาไนด์สามารถไล่ได้ตอนแรกไม่รู้ว่าจะสั่งจากไหนเพราะเป็นยาอันตราย แต่สุดท้ายก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ ล่าสุดทางด้านทางเพจดาวแปดแฉกได้เผยข้อมูลจากสัตวแพทย์ได้ออกมาชี้แจงกรณีไอซ์ปรีชญา สั่งไซยาไนด์มาไล่สัตว์เลื้อยคลานได้จริงไหมโดยระบุว่าสัตวแพทย์ท่านหนึ่ง ให้ความรู้เรื่องไซยาไนด์กำจัดสัตว์เลื้อยคลานมีพิษ ดังนี้ ไม่เคยเห็นหรือว่ามีการใช้ไซยาไนด์กำจัดสัตว์มีพิษ สมัยเรียนที่คณะสัตวแพทย์อาจารย์สอนแล้วนำไซยาไนด์มาเพื่อที่ต้องการสตาร์ฟแมลง โดยนำแมลงมาวางไว้ให้แมลงสูดดมให้สลบ เพื่อให้นักศึกษาดูศึกษาโครงสร้างของแมลงตัวนั้นๆ อาจารย์ให้นักศึกษาต้องสวมอุปกรณ์ป้องกัน เสื้อผ้าถุงมือยางหน้ากากกันพิษและอื่นๆ ก่อนทดลองเพื่อศึกษาเพราะหากเพียงแค่สูดดมสารไซยาไนด์อาจได้รับอันตราย ขึ้นอยู่กับปริมาณที่สูดดมเข้าไปหากป้องกันตัวไม่ดี และหลังจากทดลองแล้วต้องทำความสะอาดอย่างไรไม่ให้สารปนเปื้อนหรือติดตามร่างกายของนักศึกษา ไซยาไนด์และยาเบื่อหนูไม่เหมือนกัน หากนำไซยาไนด์ไปผสมในอาหารเพื่อวางยาฆ่าสัตว์ หากผู้ใช้ที่ผสมสารพิษ ป้องกันตัวไม่ดีอาจได้รับอันตราย หรือมีผลกระทบต่อผู้ใช้แค่สูดดมก็อันตรายขึ้นอยู่กับปริมาณที่สูดดมเข้าไป หากนำไปผสมอาหารหรือเนื้อสัตว์ ก็จะอันตรายกับสัตว์อื่นๆที่ไม่มีพิษ อีกทั้งสารนี้อยู่ในอาหารที่ผสมเพื่อกำจัดสัตว์ สารพิษชนิดนี้จะคงสภาพนานทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณ และสภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่มีใครใช้ไซยาไนด์เพื่อกำจัดสัตว์มีพิษ เพราะเป็นสารอันตรายแต่มีวิธีอื่นๆหลายวิธีเช่น กำมะถันหรืออื่นๆนำมาใช้เพื่อกำจัดหรือป้องกันสัตว์มีพิษแทนได้